ชุดตรวจหาแอนติเจนของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยตนเอง เป็นการตรวจวินิจฉัยอย่างรวดเร็ว โดยจะใช้ตัวอย่างตรวจจากจมูกของผู้ที่มีอาการป่วย และผู้ที่ได้รับการยืนยันว่าเคยสัมผัสกับเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ปฏิบัติตามขั้นตอนที่อธิบายไว้ในวิดีโอนี้ และศึกษาคำแนะนำในการใช้งานอย่างรอบคอบ เพื่อทำการทดสอบได้อย่างถูกต้อง ก่อนเริ่มต้นการทดสอบแต่ละครั้ง ควรล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ หลังจากนั้นทำความสะอาดโต๊ะหรือพื้นที่ที่จะใช้งาน ก่อนนำชุดตรวจออกมาวางเรียงด้านหน้าให้เรียบร้อย ในหนึ่งชุดตรวจประกอบด้วยหลอดสารละลายบัฟเฟอร์และฝาปิดสำหรับหยด ถุงฟอยล์บรรจุแถบตรวจ ไม้เก็บตัวอย่างแบบปราศจากเชื้อ อ่านคู่มือการใช้งานพร้อมภาพประกอบอย่างละเอียด ควรเก็บรักษาชุดตรวจที่อุณหภูมิ สองถึงสามสิบ องศาเซลเซียส ในกรณีที่เก็บชุดตรวจในตู้เย็น สองถึงแปด องศาเซลเซียส ให้วางชุดตรวจบนโต๊ะจนชุดตรวจถึงอุณหภูมิห้องก่อนทำการทดสอบ เตรียมนาฬิกาให้พร้อมสำหรับจับเวลา และเตรียมกระดาษชำระเอาไว้ด้วย ตรวจดูวันหมดอายุที่ด้านหลังของบรรจุภัณฑ์ ห้ามใช้ทำการทดสอบหากชุดตรวจหมดอายุแล้ว ฉีกซอง นำแถบตรวจและซองสารดูดความชื้นออกมา ตรวจสอบแถบตรวจให้แน่ใจว่าไม่มีความเสียหาย และให้ใช้แถบตรวจทันทีหลังจากที่เปิดซองแล้ว การเตรียมตัวอย่างสำหรับตรวจ นำหลอดใส่สารละลายบัฟเฟอร์ พร้อมฝาปิดสำหรับหยดออกมา เปิดฝาปิดหลอดอย่างระมัดระวัง โดยไม่ให้สารละลายบัฟเฟอร์หกออกมา และนำไปวางบนโต๊ะ นำไม้เก็บตัวอย่างออกจากซอง ดูให้มั่นใจว่าจับด้านที่เป็นก้านไม้ ห้ามจับถูกด้านที่เป็นสำลีโดยเด็ดขาด การเก็บตัวอย่างตรวจ ให้เอียงศีรษะของผู้ที่จะทำการตรวจขึ้นเล็กน้อย แล้วสอดไม้เก็บตัวอย่างด้านที่เป็นสำลีเข้าไปในรูจมูกด้านซ้าย โดยขนานกับแนวเพดานปาก ไม่ง้างไม้ขึ้น ค่อยๆเลื่อนเข้าไปให้ลึกประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร จนรู้สึกชนกับผนังโพรงจมูกด้านใน ห้ามออกแรงดัน หมุนก้านไม้วนรอบๆผนังโพรงจมูกจำนวนสามรอบ แล้วค่อยๆดึงก้านไม้ออกมา ทำซ้ำกับรูจมูกด้านขวาด้วยวิธีเดียวกัน โดยการเก็บตัวอย่างจากรูจมูกทั้งสองข้าง จะต้องใช้ไม้เก็บตัวอย่างเดียวกัน นำไม้ที่เก็บตัวอย่างเรียบร้อยแล้ว จุ่มลงไปในหลอดสารละลายบัฟเฟอร์ จนปลายสำลีทั้งหมดอยู่ในของเหลว ใช้อีกมือหมุนไม้มากกว่า ห้า รอบ และใช้มือบีบหลอดจากด้านล่าง ห้า ครั้ง เพื่อให้ตัวอย่างที่เก็บได้ผสมกับสารละลาย บีบปลายหลอดให้แน่นขึ้น ระหว่างที่รูดไม้เก็บตัวอย่างออก เพื่อไม่ให้สารละลายหลุดติดสำลีออกไป ป้องกันไม่ให้ผลการทดสอบคลาดเคลื่อน ทิ้งไม้เก็บตัวอย่างในซองที่ไม่ใช้แล้ว และนำฝาปิดหลอดสำหรับหยด ปิดหลอดสารละลายให้แน่น เตรียมแถบตรวจวางบนโต๊ะหรือพื้นราบ และค่อยๆหยดสารละลายลงในช่องวงรีอย่างเบามือ สอง หยด จับเวลาอ่านผลการทดสอบได้หลังจากผ่านไปแล้ว สิบ นาที แต่ห้ามเกิน สิบห้า นาที เพื่อให้ได้ผลการทดสอบที่แม่นยำที่สุด หลังจากทำการทดสอบเสร็จสิ้น ควรล้างมือให้สะอาดด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ การอ่านผลการทดสอบให้สังเกตที่ช่องบนแถบตรวจจะมีตัวอักษรอยู่สองตัว คือ C หรือ Control เพื่อแสดงผลว่าแถบตรวจนี้ทำงานถูกต้องหรือไม่ และ T หรือ Test เพื่อแสดงผลว่ามีการพบเชื้อหรือไม่ หากขึ้นแค่เพียงแถบแสดงผล C แม้ว่าจะจางแค่ไหนก็ตาม และมองไม่เห็นแถบแสดงผล T แสดงว่าผลเป็นลบ แปลว่าตรวจไม่พบเชื้อโควิด สิบเก้า หรือปริมาณเชื้อมีน้อยมาก จนไม่สามารถตรวจพบได้ อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่าผลการทดสอบจะเป็นลบ ขอให้คุณยังปฏิบัติตัวตามมาตรการรักษาสุขภาพและความปลอดภัยต่อไปอย่างเคร่งครัด หากสงสัยว่าอาจได้รับเชื้อหรือมีอาการป่วย ให้รีบติดต่อแพทย์ หรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยทันที หากแถบแสดงผลขึ้นทั้ง C และ T แม้ว่าจะจางแค่ไหนก็ตาม แสดงว่าผลเป็นบวก และแปลว่าคุณมีโอกาสสูงที่น่าจะติดเชื้อโควิด สิบเก้า โปรดติดต่อแพทย์ หรือหน่วยงานด้านสุขภาพในพื้นที่ของท่านทันที และปฏิบัติตามแนวทางของรัฐบาลที่เกี่ยวกับการกักตัว แพทย์ของท่านอาจต้องการให้ท่านได้รับการทดสอบ อาร์ ที พี ซี อาร์ เพื่อยืนยัน หากแถบแสดงผล C ไม่ขึ้น แสดงว่าแถบตรวจนี้ทำงานไม่ถูกต้อง ให้ทำการตรวจซ้ำด้วยชุดตรวจใหม่ตั้งแต่ขั้นตอนแรก หากการทดสอบยังคงไม่สามารถแปลผลได้ โปรดถ่ายรูป และแจ้งหมายเลขล็อตการผลิตของชุดตรวจดังกล่าวกับผู้จำหน่าย สำหรับการทิ้งหรือทำลายชุดตรวจที่ใช้แล้ว ทำได้โดยการเติมน้ำยาล้างจาน หรือผงซักฟอกลงในหลอดสารละลายกับชุดตรวจ และทิ้งทุกอย่างลงในถุงพลาสติก จากนั้นปิดปากถุงให้มิดชิด พร้อมเขียนกำกับหน้าถุงว่าชุดตรวจโควิด สิบเก้า ก่อนจะทิ้งขยะ นำไปทิ้งโดยแยกทิ้งในถังขยะสีแดง หรือถังขยะอันตราย ทั้งนี้คุณควรตรวจซ้ำได้อีกตามต้องการ หรือเมื่อมีอาการ